สวัสดีครับ อะไรมีอะไร ฮะ อะไรมีอะไรจะบอกแม่จ๋าฮะทำไม เรื่องมันเป็นมายังไงฮะเล่าให้แม่จ๋าฟังดิ ฮะ เล่ามาสิแม่จ๋าฟังอยู่ เหรอแล้วก็ยังไงอีก ไงแล้วก็ แล้วก็ เอาไม่เล่าแล้วเหรอ ฮะ ลิ ยูริครับ ไหนมีเรื่องอะไรจะเล่าให้แม่จ๋าฟังเร็วแม่จ๋าฟังอยู่ เร็ว เร็วยูริ ยูริครับยูริครับ ยูริครับยูริครับยูริครับ ยูริครับเอาไม่เล่าเหรอ ไม่เล่าไม่จ๋าปิดคลิปแล้วนะ อ่ะยังไม่จบตกลงจะเล่าไม่เล่าอ่ะเล่าเล่ามามีเรื่องอะไร ฮะ อ๋อแล้วก็ อ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วเป็นไงต่อ อ้าวเล่าต่อสิฮะแล้วไงต่อเร็วแม่จ๋าฟังอยู่ลูก ฮะ เล่าต่อเปล่า อะไรนะเอาใหม่ดิแม่จ๋าฟังไม่ทัน เร็วเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ฮะ เนี่ยพอเวลาถ่ายปุ๊บอัดคลิปปุ๊บลูกก็ไม่พูดแต่พอเวลาไม่อัดคลิปนี่พูดเป็นต่อยหอยเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บยังวันนี้จุ๊บจุ๊บยัง จุ๊บจุ๊บกันยัง ฮะ จุ๊บจุ๊บกันยังครับ ยูริครับ ยูริครับ จุ๊บจุ๊บแม่จ๋ายังวันนี้จุ๊บจุ๊บแม่จ๋ายังครับ หืมอ้าวจุ๊บจุ๊บยังอ่ะ ฮะ จุ๊บจุ๊บยัง หืม ยูริ ยูริครับ